16 ฉากหลุดจากเรื่อง Harry Potter ที่พวกเราอาจไม่เคยสังเกตเห็น ผู้สร้างภาพยนตร์ต้องใช้ความพยายาม เวลา และเงินเป็นอย่างมากในการสร้างจักรวาล Harry Potter พ่อมดชื่อดังที่มีแฟนๆหลายล้านคนรอชมอยู่ทั้งหน้าจอ แต่ไม่ว่าช่างแต่งหน้าตากล้อง หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน CGI จะพยายามแค่ไหน ก็ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ และนี่คือ 16 ฉากหลุดจากเรื่อง Harry Potter ที่พวกเราอาจไม่เคยสังเกตเห็น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย 1. เมื่อแฮร์รี่เข้าไปในร้านขายไม้กายสิทธิ์เป็นครั้งแรก แผลเป็นของเขาจะหายไปได้ในไม่กี่วินาที 2. เมื่อหมวกคัดแยกส่งแฮร์รี่ไปที่โต๊ะของกริฟฟินดอร์เขานั่งข้างๆรอน แต่ในฉากต่อมาเราจะเห็นว่าเขานั่งข้างๆเฮอร์ไมโอนี่แทน 3. ในภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์ภาคแรก อัลบัส ดัมเบิลดอร์สวมแว่นตาที่มีเลนส์ แต่ในเรื่อง Harry Potter กับห้องแห่งความลับ ภาค 2 อัลบัส ดัมเบิลดอร์สวมแว่นที่ไม่มีเลนส์เพื่อหลีกเลี่ยงแสงสะท้อน 4. แผ่นไม้ที่ติดตั้งโดยเอียงด้านบนไปทางขวา แต่ในฉากถัดไปด้านบนกลับเอียงไปทางซ้าย อีกทั้งยังมีรอยแตกเพิ่มเข้ามาด้วย 5. ผมของรอนเปลี่ยนไปเสมอเมื่อเขาพบกับแฮร์รี่ในรถด่วนฮอกวอตส์ 6. ในฉากที่เด็กๆเรียนรู้ที่จะควบคุมไม้กวาด ผมของเฮอร์ไมโอนี่ตรงขึ้นอย่างลึกลับ 7. เทียนลอยได้ด้วยด้ายไนลอนแทนที่จะเป็นเวทมนต์ 8. คุณจะเห็นผมของศาสตราจารย์ควิรินัส ควีเรน ได้ในตอนต้นของภาพยนตร์ แต่อย่างที่เรารู้กันตัวละครนี้ควรจะหัวโล้น 9. ในฉากที่ทุกคนจำกัดได้เมื่อแฮร์รี่ชนกำแพง คุณจะเห็นว่านกฮูกของเขาไม่ใช่ของจริง 10. ภาพบนคุณจะเห็นจดหมายมีรอยยับอยู่ตรงกลาง แต่ในฉากถัดไป ภาพล่าง รอยยับได้หายไปเมื่อจดหมายถึงมือของกอบลิน 11. เมื่อวังปิงวิลโลโจมตีรถมันทิ้งรอยปุ่มขนาดใหญ่ไว้บนหลังคา แต่ในฉากถัดไปรอยปุ่มหายไป 12. เราสามารถเห็นตากล้องระหว่างการวนระหว่างแฮร์รี่และมัลฟอย 13. กางเกงขาสั้นของดัดลีย์เดอร์สลีย์เปลี่ยนลายแบบกระทันหันเมื่อเขาพบกับผู้คุมวิญญาณในอุโมงค์ทางเท้า 14. เมื่อแฮร์รี่นอนอยู่บนเตียงและฝันร้ายเขาใส่เสื้อยืดคอกลม แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเสื้อของเขากลายเป็นแบบมีกระดุมไปซะงั้น 15 ในภาพด้านบนเราจะเห็นว่าไม่มีช้อนอยู่ในจานรอง แต่ในฉากถัดมากลับมีช้อนอยู่ในจานรองอย่างน่าประหลาด 16 ในภาคแรกเกี่ยวกับการตายของลิลลี่พอตเตอร์ เอทอดสวมเสื้อสเวตเตอร์แขนยาว แต่ในภาพยนตร์เรื่องล่าสุด เสื้อผ้าของเธอแตกต่างออกไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจ และเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้า หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย